ถ้าคุณเคยรู้สึกโดดเดี่ยว ลองนึกถึง elonmusk ชายผู้อยู่ในห้องสมุดนานวันละ 10 ชั่วโมงต่อวัน เพราะไม่มีใครอยากคุยกับเขาเลย ช่วงวัยเด็กของเขาที่หลายคนอาจจะยังไม่เคยรู้ครับ เขาเกิดในแอฟริกาใต้ครับ พ่อแม่หย่าร้างกันตั้งแต่เขายังเด็ก ช่วงม.ต้นเนี่ยเขาโดนกลั่นแกล้งหนักมากครับ จนต้องเข้าโรงพยาบาลเลยทีเดียว แม่ของอีลอนบอกว่าเขาใช้เวลาทั้งวันอยู่กับหนังสือแล้วก็จินตนาการครับ ตอนอีลอนอายุ 12เนี่ยเขาเขียนเกมคอมพิวเตอร์และขายเงินได้เป็นครั้งแรก ในขณะที่คนอื่นเล่นฟุตบอลครับเขาสร้างโปรแกรมขายเองบน DOS ครับ อีลอนหนีออกจากแอฟริกาใต้ครับเพราะไม่อยากเกณฑ์ทหาร ไปอยู่แคนาดากับแม่ครับแล้วต่อไปเรียนที่สหรัฐ เรียนฟิสิกส์แต่ลาออกมาเพื่อเริ่มธุรกิจอินเทอร์เน็ต ไม่มีใครรู้เลยครับว่าเขานอนใต้โต๊ะทำงานในออฟฟิศเพราะไม่มีเงินเช่าอพาร์ตเมนต์ครับ PayPal ครับถูกบีบให้เขาออกจากตำแหน่ง CEO Tesla เกือบล้มละลาย จรวด SpaceX ตก 3 ครั้งติด เขาใช้เงินก้อนสุดท้ายยิงจรวดครั้งที่ 4 ถ้าครั้งนี้ตกอีก เท่ากับทุกอย่างพัง และครั้งที่ 4 นี่เองเป็นความสำเร็จครั้งแรกของเขา คนบอกเขาว่าเขาบ้าที่จะพาคนมาอยู่ดาวอังคาร แต่อีลอนตอบว่าเขาไม่ได้ทำเพราะคิดว่ามันง่าย แต่เพราะว่ามันสำคัญ แล้วคุณล่ะครับยังกล้าทำสิ่งสำคัญในชีวิตคุณอยู่หรือเปล่า